มีอยู่ครั้งหนึ่งหลวงปู่ท่านได้ผจญภัยกับเสือแม่ลูกอ่อน ท่านเล่าว่าหลวงปู่ได้สละแล้วซึ่งชีวิตให้มันกิน แต่มันกลับไม่อยากกิน ท่านเล่าต่อไปว่าวันนั้นประมาณ6 โมงเย็นหลังจากสรงน้ำชำระกายแล้ว ท่านก็นั่งอยู่ภายในกลด กำลังโยนิโสมนสิการคือพิจารณาทบทวน เรื่องต่างๆขณะที่จิตของท่านกำลังสงบอยู่ประมาณสัก10 นาทีเศษๆหลวงปู่ก็ตื่นจากภวังค์แล้วก็มองไปรอบกายของท่านพลันสายตาของท่านก็ประสานกับสายตาเสือแม่ลูกอ่อนตัวหนึ่งซึ่งมีลูกอยู่2 ตัว เสือตัวนั้นผอมโซมากคงจะไม่ได้กินอาหารมาหลายวันแล้วเพราะมันกำลังจ้องมองมาอย่างหลวงปู่อย่างกระหาย แสดงว่ามันหิวเต็มที่มีอาการอย่างนั้น สังเกตได้ว่ามันจะกลืนน้ำลายแล้วก็เลียปากอยู่ตลอดเวลาหลวงปู่มองเห็นเช่นนั้นก็รู้ว่ามันกำลังหิว ก็เลยขยับไปหาเพื่อให้ชีวิตและร่างกายแก่มัน ซึ่งตอนนั้นเสืออยู่ห่างจากหลวงปู่ประมาณ3 เมตรท่านขยับเข้าใกล้มันประมาณ1 เมตรแล้วก็บอกว่าเอาเถอะ ชีวิตนี้ข้าพเจ้าได้สละแล้วก่อนจะเดินธุดงค์มานี้ ขอให้เจ้าและลูกของเจ้าจงได้รับประโยชน์จากเลือดเนื้อของข้าเถอะ เมื่อหลวงปู่อธิษฐานจิตอุทิศร่างกายของท่านเพื่อเป็นมหาทานแล้วก็นั่งหลับตาอยู่ประมาณ5 นาที พอลืมตาขึ้นก็ไม่พบเสือและลูกของมันเลย ด้วยจิตที่ตั้งมั่นดีแล้วขัดเกลาดีแล้วและประหารลงแล้วซึ่งกิเลส หลวงปู่ทองมาจึงนับได้ว่าเป็นอริยสงฆ์ผู้เจริญแล้วด้วยดีตามรอยพระพุทธเจ้าซึ่งครั้งหนึ่งเคยสละกายให้เสือกิน หลวงปู่ทองมารุกขมูลอยู่ภูมะโรงแขวงจำปาสักประเทศลาวเป็นเวลา2 เดือน จากนั้นก็ย้ายสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งใหม่โดยท่านมุ่งไปทางทิศตะวันออกพักที่ภูจอมเกล้าเมื่อไปถึงแล้วอันดับแรกก็หาที่พักสรงน้ำชำระกายปักกลดเรียบร้อยแล้ว ท่านก็พักผ่อนจนถึงเวลาประมาณ1 ทุ่ม ขณะที่ท่านกำลังนั่งสมาธิอยู่ก็ได้ยินเสียงพายุ เสียงลมพัดต้นไม้ดังสนั่นหวั่นไหวเสมือนหนึ่งว่าดินจะถล่มฟ้าจะทลาย ท่านก็นึกว่าเอ๊ะเมื่อตอนกลางวันนี้ก็ไม่มีเขาว่าฝนจะตกเลยนี่นะ และหน้านี้ก็เป็นหน้าแล้งซะด้วยไม่น่าจะมีฝนมีพายุแรงอย่างนี้เลย ท่านก็พิจารณาด้วยฌานของท่านก็ทราบโดยแน่ชัดว่า สถานตรงที่มานั่งปฏิบัติธรรมอยู่นี้เป็นที่อยู่ของเทวดา จำพวกที่มีมิจฉาทิฏฐิที่มีความเห็นผิดไม่อยากอยู่ใกล้ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า จึงแกล้งให้มีพายุฝนฟ้ากระหน่ำสายน้ำนี่หลั่งไหลลงมาพร้อมกับก้อนหินขนาดใหญ่กลิ้งลงมาขณะที่หลวงปู่กำลังเดินจงกรมอยู่ แต่ก็ไม่สามารถทำอันตรายแก่หลวงปู่ได้มีหนำซ้ำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่อาจจะทำให้สาวกแห่งพระพุทธเจ้าที่ฝึกอบรมจิตมาดีแล้วสะทกสะท้าน ท่านยังนั่งปฏิบัติสมาธิอยู่ไม่ได้หวั่นไหวไปกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัว